สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเทปูนกันแล้วนะคะ อันนี้เราจะเป็นเทคานนะคะ คานกำลังเทนะคะ อันนี้รถปูนมาแล้ว1คันนะคะ วันนี้ก็น่าจะ3คันนะคะ 12.5 คิวนะคะ วันนี้เทปูนสเต็ง240ค่ะ เทคาน อันนี้คันแรกนะคะ เรากำลังจะเริ่มเทแล้วนะคะ เทคานเทพื้นเอสนะคะ พื้นเอสก็คือระเบียงพวกโซนห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ 2ห้องน้ำตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นระเบียง นี่จะเป็น3ห้องน้ำนะคะ อันนั้นก็คือห้องน้ำ2ห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องนี้จะติดระเบียงหลังบ้านนะคะ นี่จะเป็นโซนหลังบ้านค่ะ ห้องน้ำโซนหลังบ้าน นี่ก็จะเป็นระเบียงหลังบ้าน ห้องครัว อันนี้ก็คือบันไดออกหลังบ้านนะคะ นี่เราทำการวางเหล็กมาแล้วนะคะ เสียบเหล็กวางเหล็กไว้รอแล้วนะคะ เราจะเทพร้อมกันกับพื้นนะคะ นี่จะเป็นพื้นระเบียงหลังบ้าน แล้วบันไดหลังบ้านออกหลังบ้านนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นหน้าบ้านค่ะ โซนหน้าบ้าน ก็จะเป็นบันได แล้วก็ทำการเสียบเหล็กฝากเหล็กไว้แล้วนะคะ เหล็กฝากเราก็จะใช้เป็นเหล็ก12นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำเราวางสลีปไว้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นพวกท่อสลีป ท่อน้ำทิ้ง ท่อชักโครก น้ำดี น้ำเสีย อ่างล้างหน้าต่างๆนะคะ เราจะทำการวางสลีปไว้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องมาเจาะใส่ทีหลังค่ะ หน้างานเราจะประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตหน้างานให้ดูอีกทีนึงค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับดูรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ